สวัสดีค่ะ หนูแนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปภาคต่อจากคลิปที่แนนเคยรีวิวเครื่อง ASUS ที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ที่แกะออกมาแล้วเป็นอาการ body แตกนะคะ คือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ทำการซ่อม body ไปแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็คือ นี่เลยค่ะ ลูกค้า ก็ นี่นะคะ ผ่านการซ่อมแล้วโดยวิธีการของช่างนะคะ หรือเป็นงาน handmade นั่นเอง อันนี้เดี๋ยวแนนจะมาเปิดให้ดูกันเลย สังเกตแถวๆนี้นะคะ ก็ เนียนค่ะลูกค้า แล้วยิ่งเครื่องนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์เรื่องนึงเลยคือว่า เราไม่ค่อยจะเจออาการ body แตก ที่เป็นเครื่อง touch screen แต่ตัวนี้เป็น touch screen นะคะ ลูกค้า ระบบสัมผัสที่หน้าจอ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องดูกันเลยนะคะ ว่าหลังการซ่อมทุกอย่างจะใช้งานได้เป็นปกติหรือเปล่า คือถ้ามองด้วยตาเปล่า ถ้าไม่มีใครเห็นตั้งแต่แรกว่าเครื่องมัน body แตกมา ต้องบอกเลยว่าเครื่องนี้ค่อนข้างจะเนียนค่ะ ดูไม่รู้เลยค่ะว่าผ่านการซ่อม body มานะคะ โอเค เป็น ASUS Touch Screen นะคะ สัมผัสที่หน้าจอได้ โอเคค่ะ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปใช้งานกันดู โอเค นี่นะคะ ก็ จะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเครื่องเนี่ย หรือว่าเราจะ recheck เนี่ย คิว ซี ตอนทำงานเสร็จแล้วเนี่ยว่าเครื่องเขาสัมผัสได้ไหมก็ง่ายๆค่ะลูกค้านี่ค่ะ กวาดนิ้วไปให้ทั่วบริเวณตัวจอนะคะ ถ้ามันเป็น touch screen เนี่ย ไม่ว่าจะกวาดไปตรงไหนมันก็ เจอ reaction แบบนี้ โอเคค่ะ ระบบสัมผัสใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราลอง ไปเช็คเครื่องเบื้องต้นกันนะคะ หลังจากซ่อมเสร็จนะคะ เครื่องนี้นะคะก็จะมีฮาร์ดดิสก์ทั้งหมดสามลูกนะคะ ลูกแรกก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิกค่ะ ลูกที่สอง เจ็ดร้อยกิก ลูกสุดท้ายเป็นตัวเล็กๆนะคะ อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ากิกนะคะ โอเค ในส่วนของแรมนะคะ ตัวนี้มีมาแปดกิกนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เครื่องจับสัญญาณ Wi-Fi ได้เป็นปกตินะคะ นี่ค่ะ ชื่อสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นว่า Smile IT Service หนึ่งนะคะ ก็เช็คพื้นฐานทั่วไป ที่ร้านจะทำอย่างนี้ทุกเครื่องนะคะ ถ้าเครื่องได้ผ่านการซ่อมเสร็จแล้ว เข้าหน้าเบราว์เซอร์ได้นะคะ นี่ค่ะ เข้า YouTube ได้ปกตินะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า คนไหนนะคะ สนใจส่งซ่อม body เครื่อง notebook เครื่อง Mac นะคะ แตกหักหรือว่า body กรอบแล้ว แล้วมันอ้าออกจากกันเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้ถึงขนาดว่าเละมากๆเนี่ย ก็ทางร้านเรานะคะ รับซ่อม body นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็ลอง ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ก็ได้ค่ะ หรือว่าติดต่อมาทางหน้าเพจ Facebook ของ Smile IT Service ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็แนนจบคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะคะสำหรับ สรุปงานซ่อม body เครื่อง ASUS ค่ะ แล้วก็ คำเตือนนะคะ เวลาพับจอลงหลังจากได้ผ่านการซ่อมมาแล้ว ให้เบามือนิดนึงนะคะ อย่าไปทำอะไรมันรุนแรงมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอจากร้าน Smile IT Service ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ